สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ กรณีของบิ๊กโจ๊กนะครับก็มีข่าวอีกแล้วครับแต่ข่าวนี้เป็นข่าวที่สำคัญมากๆเลย ซึ่งเป็นข่าวที่สื่อกระแสหลัก ไม่ค่อยได้มี ช่องไหน ออกมาแถลงข่าวครั้งนี้ไม่มีทั้งรูปถ่าย ก็ไม่มี คือเป็นการไปพบแบบ เงียบๆไม่รู้ไปพบ เข้าประตูไหนกันนะครับก็คือเริ่มแรกนะบิ๊กต่อ ได้ไปพบนายกเศรษฐาก่อนที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็มีคนพาไปมีผู้หลักผู้ใหญ่พาไป ไปพบแล้วไปพูดคุยกันไม่รู้ว่าบิ๊กต่อขอไปพบ หรือว่านายกเศรษฐาสั่งให้มาพบก็ไม่รู้นะครับก็ได้คุยกัน ก็ไม่รู้คุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะก็คุยกันไปก็เรื่องนี้ก็เป็นความลับ แล้วหลังจากบิ๊กต่อเข้าพบเสร็จเรียบร้อยคราวนี้บิ๊กโจ๊กก็เข้าพบก็คือเข้าพบคนละที นายกเศรษฐาคงจะอยากจะรู้ข้อมูลคนละหน เข้าพบแต่ บิ๊กโจ๊กเข้าพบมีคนพาไปนะครับบิ๊กโจ๊ก ไปที่ ทำเนียบไม่ถูก มีคนพาไปคนคนนั้นก็คืออาจารย์วิษณุเครืองามครับ พาไป แล้วก็ไปคุยกันก็ไม่รู้ว่าบิ๊กโจ๊กขอพบหรือนายกเศรษฐาสั่งให้มาพบ แต่การที่ทั้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กจะขอพบมันคงเป็นเรื่องยากนะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะ ที่จะไปขอพบนายกรัฐมนตรีครับ แต่ถ้านายกรัฐมนตรีอยากให้เจอก็สั่งการมาเรียกไปพบมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า เพราะว่าทั้งสองคนก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะบิ๊กต่อนะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงเลยเพราะว่าช่วยราชการอยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรี ส่วนบิ๊กโจ๊ก ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่สำนักรัฐมนตรีก็กลับไปอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็โดนให้ออกจากราชการไปก่อน วันที่ 20 มิถุนายนเนี่ยครับเราก็จะรู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง ผม ได้พูดคุยกับผู้ที่มีความรู้เรื่องนี้ แล้ว ก็มีความเห็นตรงกันนะครับรวมทั้งผมด้วยก็คือถ้าบิ๊กต่อ จบบิ๊กโจ๊กก็จบ ถ้าบิ๊กต่อรอดบิ๊กโจ๊กก็รอดครับเอามันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวะเป็นอย่างนั้นได้ครับตอนนี้มันอยู่ที่นายกเศรษฐาว่าจะมีภาวะผู้นำจะจัดการเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างไร เอาแล้วมันกระบวนการยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมมันก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนายกเศรษฐากับกระบวนการยุติธรรม ต้องพยายามทำให้เรื่องนี้มันจบเพราะมันยืดยาวยืดเยื้อมันมานานนานมากนานมากเกินไปแล้วทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีผู้บริหารไม่มีผบ.ตร.ตัวจริงมีแต่รักษาการคนที่เป็นรักษาการ ผู้ใต้บังคับบัญชาก็ไม่เกรงใจ 100% หรอกครับ เกรงใจแค่ นิดๆหน่อยๆก็เท่านั้นเองนะ เพราะงั้นมันต้องมีผบ.ตัวจริงคือถ้าบิ๊กต่อผิดก็ปลดไปเลย จะได้ ตั้งคนอื่น ถ้าบิ๊กโจ๊กผิด ก็คุกไปเลยจะได้ตั้งคนอื่นนะครับ แล้วมันก็มีปัญหาเกี่ยวกับคณะกรรมการ พิทักษ์ระบบคุณธรรมไม่ใช่มีปัญหาครับคือปัญหาไปเกิดคือบิ๊กโจ๊กก็ไปร้องเรียนคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมว่าการที่ให้เขาออกจากราชการไว้ก่อนการที่บิ๊กต่ายรักษาการผบ.ให้เขาออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยมันผิด ตอนนี้ก็คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็ต้องมาดูว่ามันผิดหรือไม่ผิดถ้าเกิดว่าสรุปแล้วมันผิดจริงแบบที่ บิ๊กโจ๊ก ร้องไปถ้าผิดจริงปุ๊บบิ๊กต่ายก็ต้องยกเลิกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน เมื่อบิ๊กต่ายยกเลิกคำสั่งออกราชการไว้ก่อนบิ๊กโจ๊กก็ต้องกลับมาอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยปริยาย แล้วบิ๊กโจ๊กก็จะได้เป็นรักษาการผบ.ตร.ด้วยเพราะแกเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งนะ อ้าว จริงแล้วมันจะเป็นยังไงคราวนี้แหละก็มันสนุกแล้วครับ สนุกมากๆเลย นะ ตอนนี้บิ๊กต่ายก็ชักจะหนาวๆร้อนๆแล้วนะ แต่อย่างว่าแต่ละคนมันก็ต้องตัดสินใจในภาวะผู้นำของแต่ละคนนะครับเพราะว่ามันเป็นอนาคตของตัวเองคือถ้าบิ๊กต่ายทำงานเข้าตานายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน และเข้าตาผู้ที่มีอำนาจรวมทั้งคณะกรรมการตำรวจด้วย ก็อาจจะได้เป็นผบ.ตร.ตัวจริง บิ๊กต่ายก็ไม่มีอะไรจะเสียครับถ้าไม่เข้าตาก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรก็ยังเป็นรองผบ.ตร.อยู่ ใช่ปะ แล้วก็ พอ สมัยหน้า บิ๊กต่ายก็จะเป็น รองผบ.ตร.อันดับหนึ่งไง ถ้าเกิดว่าบิ๊กโจ๊กไปได้เป็นผบ.ตร.แต่มันจะอยู่กันยังไงอันนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่บิ๊กโจ๊กแกบอกว่าถ้าแกได้กลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วแกอภัยทุกคดีอภัยทุกคนแกไม่ ติดใจเอาความ แกไม่แก้แค้นแกประกาศล่วงหน้าเลยนะเพื่อให้ทุกคนสบายใจ ไม่ต้องกลัว นะและเรื่องราวเหล่านี้อาจ ได้ไปคุยกับนายกเศรษฐาทวีสินหรือเปล่าไม่รู้เรื่องราวแบบนี้ มันก็น่าจะคุยกันหรือเปล่าวะเราก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ดูอีกที20 มิถุนายนนะครับมาดูกันว่า บิ๊กโจ๊กจะเป็นไงส่วนคดีพนันออนไลน์มินนี่PKK อะไรทำนองนี้อันนั้นก็เป็นเรื่องของการกฎหมาย ถ้าบิ๊กโจ๊กผิดก็ติดคุกติดตารางไปถ้าไม่ผิดถ้ายก ก็ไม่ผิดไงก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะมันเรื่องของคดีความ คดีมันสู่เรื่องคดีแต่นี่มันเรื่องถึงขั้นตอนการบังคับใช้เรื่องราวของระบบราชการว่ามันถูกมันควรไหมก็เท่านั้นเองแสดงว่า มัน สนุกจริงๆครับผมโอเคครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับก็ใกล้นะครับเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเดือนที่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในประเทศไทยเยอะมากหลายคดี มากเลยจริงๆครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ตอนนี้ผมเขียนหนังสือชื่อว่าธรรมะสไตล์กิจเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มที่39ก็ใกล้เสร็จแล้วครับสั่งจองกันมาได้ครับ290 บาทเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับกองทุนนี้ดูแลคนดูแลหมามาร่วม10 ปีแล้วนะครับ ถ้าดูในช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับไม่ถึง1 นาทีเองและหนึ่งในนั้นก็จะมีหนังสือครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ เล่มละ290 บาท สั่งซื้อมาได้นะครับใกล้หมดแล้วนะ เงินก็ไปเข้ากองทุนอิสระบนดูแลผู้ยากไร้จริงๆอันนี้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับ องค์เทพเกี่ยวกับคาถาเกี่ยวกับ เครื่องสักการะ เกี่ยวกับพิธีบนบานศาลกล่าวอะไรอยู่ครบเลยครับครบหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับที่จะอยู่ ในรถ อยู่ ในห้องนอนอยู่ในห้องพระอยู่ในบ้านนะครับหรือจะซื้อไปฝากคนที่รักก็ได้ครับผม ติดต่อผมทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ครับผมกิ้งกังกันมาได้ตอนนี้ผมก็ กำลังดูอยู่2คดีนะครับคดีของ ตำรวจนะครับที่จะไปร้องเรียน ว่ามีการคอร์รัปชันกัน600กว่าล้านตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องที่อดีตผัว ไป ออกรายการของ คุณหนุ่มกรรชัยโหนกระแสที่เอาความเป็นเท็จไปเล่า ให้ประชาชนทั่วประเทศฟัง ร่วมชั่วโมงกับอีก2คดีครับ โอเคมีใครจะพูดคุยจะร้องเรียนจะอะไรก็ได้นะครับผมก็พร้อม ที่จะช่วยนะครับผมในช่วง สุดท้ายของชีวิตนะครับนี่ก็60อัพนะมานานนะก็อยากจะทำอะไรดีๆให้กับสังคมบ้างเพราะว่าทำชั่วมาทั้งชีวิตส่วนกรณีที่สวสมชายแสวงการแจ้งความจับผมอันนี้ก็เป็นคดีจิบจิบครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็คือเดือดร้อนค่ารถค่าลาค่าทนายความ นะครับผมถ้าแพ้ก็เสียเงิน ก็เดือดร้อนอย่างนี้ครับนอกนั้นไม่มีอะไรเดือดร้อนมันจิบจิบก็มีหลายคนนะครับก็สนับสนุน เป็นเงินมาก็บางคนบอกว่าเฮ้ย เกรงใจ จะโอนให้ สัก100เดี๋ยวจะหาว่าดูถูกไม่หรอกครับอันนี้มันเป็นน้ำใจนะครับ มันพอมีคนมาสนับสนุนเราก็ดีใจไม่ต้อง100นะครับ20 บาทก็เป็นน้ำใจ จริงๆนะครับ ก็เป็นเงินสนับสนุนนะไม่ได้เป็นเงินบริจาคและสนับสนุนผมเนี่ยไม่ได้บุญนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ก็ได้ใจไปก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตาม รายการของผมด้วยดีเสมอมาขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน